สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การนำเสนอเกี่ยวกับศิลาจารึกหลักที่ หนึ่ง และมีเนื้อหาเกี่ยวโยงไปถึงประวัติของอักษร Thai ซึ่งในการนำเสนอครั้งนี้ข้อมูลที่อยู่ในการนำเสนอชิ้นนี้มา จากหนังสือประวัติวรรณคดี Thai เล่มหนึ่งและจากอินเทอร์เน็ตอีกบางส่วน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่หลากหลายและขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ
ต้นเค้าและลักษณะลายสือไทย เมื่อคนไทยได้ประกาศอิสรภาพไม่ขึ้นแก่ขอมสำเร็จในรัชกาลพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ประมาณ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อย เป็นโอกาสที่คนไทยได้ปลดแอกวัฒนธรรมทางภาษาและหนังสือจากขอม
ต้นเค้าและลักษณะลายสือไทย เมื่อคนไทยประกาศอิสรภาพไม่ขึ้นแก่ขอมได้สำเร็จในรัชกาลพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ประมาณ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อย เป็นโอกาสที่คนไทยได้ปลดแอกวัฒนธรรมทางภาษาและหนังสือจากขอม พ่อขุนรามคำแหงมหาราชจึงทรงริเริ่มประดิษฐ์ลายสือไทยขึ้นเมื่อ พ.ศ. หนึ่งแปดสองหก และทรงใช้อักษรที่ทรงประดิษฐ์ใหม่นี้จารึกพระราชประวัติและเหตุการณ์ของบ้านเมืองในรัชกาลของพระองค์ท่านไว้ด้วยภาษาเป็นครั้งภาษา Thai และเหตุการณ์ของบ้านเมืองในรัชกาลของพระองค์ท่านไว้ด้วยไว้ด้วยภาษา Thai เป็นครั้งแรกเมื่อ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ดังข้อความในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง เนื่องจากช่วงเวลาที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์อักษร Thai นั้นมีอักษรแพร่หลายอยู่แล้วคืออักษรปัลลวะอักษรมอญและอักษรขอมจึงเชื่อได้ว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชต้องได้แนวคิดมาจากลักษณะอักษรดังกล่าวและคงจะได้เลือกเอาแต่ลักษณะที่สะดวกแก่การเขียนมากที่สุดมาดัดแปลงเป็นอักษร Thai
รูปอักษรลายสือไทย รูปพยัญชนะส่วนมากดัดแปลงมาจากอักษรขอม บางตัวอาจดัดแปลงจากอักษรมอญ และพยัญชนะปัลลวะมีครบที่เสียงในภาษา Thai ส่วนบางพยัญชนะที่ไม่ปรากฏคงเป็นเพราะยังไม่จำเป็นต้องใช้ในจารึก
รูปสระ รูปสระส่วนมากดัดแปลงจากอักษรขอม มีครบทุกเสียงในภาษา Thai รูปสระที่ไม่ปรากฏในจารึกหลักที่หนึ่งคือ ตัวฤตัวลือ รูปสระอี ใช้แทนเสียงสระอึ รูปวรรณยุกต์ รูปวรรณยุกต์คิดขึ้นใหม่ทั้งหมดมีสองรูปคือ ไม้เอกและไม้โท ตัวเลข ตัวเลขส่วนมากดัดแปลงจากเลขขอม เลขที่ไม่ปรากฏในจารึกหลักที่หนึ่งคือ เลขสาม เลขหก เลขแปด เลขเก้า
ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเป็นศิลาที่บันทึกประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงสุโขทัย ถือเป็นวรรณคดีเรื่องแรกของ Thai ที่ถูกค้นพบในสมัย ในสมัยรัชกาลที่สาม โดยเจ้าฟ้ามงกุฎ ขณะทรงผนวชอยู่ ปัจจุบันเก็บอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร
ศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ผู้แต่ง ศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง หรือศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช สันนิษฐานว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงแต่งเอง โดยเฉพาะตอนต้น ซึ่งเป็นเรื่องเล่าพระราชประวัติของพระองค์เอง โดยใช้คำว่ากูตลอด ตอนต่อไปอาจมีพระราชดำรัสให้แต่งขึ้นและจารึกไว้ เนื่องจากตอนนี้ไม่ใช้คำว่ากู แต่เปลี่ยน แต่เปลี่ยนใช้คำว่าพ่อขุนรามคำแหง เมื่อพระองค์ได้รับ เมื่อพระองค์ได้รับราชสมบัติจากพ่อขุนบ้านเมือง ซึ่งเป็นพระเชษฐา ได้ทรงทนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองด้านต่างๆ เช่น การเมือง การปกครอง กฎหมาย การเพาะปลูก การค้าขาย การศึกษาพระพุทธศาสนา สถาปัตยกรรม ประติมากรรม และการขยายอาณาเขต ดังปรากฏหลักฐานในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพระองค์ สันนิษฐานว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราช สันนิษฐานว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครองราชสมบัติประมาณ ยี่สิบ ปี จึงเสด็จสวรรคต พ.ศ. หนึ่งแปด พ.ศ. หนึ่งแปดสี่สอง
ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งกับสภาพสังคมสุโขทัย ในสมัยสุโขทัยมีความอุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว มีการทำไร่ทำนา และยังมีระบบพาณิชยกรรมแบบเสรีอีกด้วย ดังข้อความในศิลาว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ใครจะใคร่ฆ่าช้างค้า ใครจะใคร่ฆ่าม้าค้า
พระราชจริยวัตรอันงดงามของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่กล้าหาญ เข้มแข็ง มีความจงรักภักดีต่อพระราชบิดา พระราชมารดา และพระเชษฐา ทรงเป็นองค์พุทธศานุปถัมภ์ และเป็นนักปกครองที่เข้าถึงประชาชน
อักษร Thai ยังมีการปรับปรุงอยู่เรื่อยๆ ต่อมาในอีกหลายยุคหลายสมัย จนเหมือนกับที่ใช้ในปัจจุบัน นักวิชาการส่วนว่าในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ตัวอักษรและการใช้งานมีความคล้ายคลึงกับในปัจจุบันมากที่สุด ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
พี่รู้น้องยังไม่ลืมและคง ฝังใจ คราครั้งรักลวงล่วงลอยหลุดไกล ลิบตา ปิดดวงใจแน่นหนา ไม่ยอมให้รักของใครได้ครองอีกเลย ใครเฝ้าคอยมองดู เรื่อยมา ร่ำรักระรินไหลล้นอุรา พี่เอ๋ยโปรดฟังเธอสาม
เล่นอะไร
คืออะไรวะ
เชย
แอปตั้งเลย
จากอก
อย่าแบตหมดนะแบตหมดนะ
เออไม่
พี่ไม่เคย
ไม่เล่นไม่เล่น
ไอ้มึงต้องใช้นี่หรอ
เปลี่ยนไป อาจไม่มีวันที่น้องจะมอง
เสื้อให้เป็นระเบียบดิ
ไม่เป็นไรไม่เห็นไม่เห็นเสื้อไม่เห็นเสื้อ
แป๊บนึงนะ
ไม่เห็นเสื้อไม่เห็นแต่หัวดิ
รออันนี้ดิ
จับโฟกัสไปกันไม่ได้
คงไม่อาจมีฟ้าเรียงรองอำไพ ล้อมรวมจิตใจของเราสอง
พร้อมครับ หนึ่งสองสาม
รูปอักษรลายสือไทย
แต่พี่จะยังเฝ้าคอยดูแล
รูปพยัญชนะ
พี่อินทัศน์เทคสิบสองครับ
เรื่อย แม่รักไม่
ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเป็นศิลาที่บันทึกประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงสุโขทัย
โปรดเถิดอย่าตัดรอนให้น้องเพียรพนอพี่คงไม่ครอง
กดปิดแล้ว ลา ลาลาลา
มันถ่ายที่ไหนอะมันปิด
ไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายหรอกแค่อัดไว้เฉย
มันไม่ได้อัดดูนี่มัน
โอ้ เขากำลังทำอะไรกันอยู่ มีใครรู้มั้งไหม
เนี่ย
นี่คือเบื้องหลังการทำงานของกองถ่ายแล้วนะครับ เอ่อคนหน้าห้องนะครับที่เดินผ่านเมื่อกี้ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
มันให้เงียบๆก่อนดิ
จริงเปล่ากลางเรียกให้เปล่า
แก้วโมลา สมาชิกนักแสดงในกองถ่ายเราครับ
หน้าห้าหายไปไหน
แต่คนน้องไม่เห็นปะ
แบงค์หัวลบหน่อย
นี่เอง
เห็นปะ
นี่ครับนวพลแก้วเทศ
หันมาทางนี้นี่หันมาทางนี้มันมืดๆให้มันเออกด
อ่าพอ
นี่ครับนาย Bank Wuttipong วงชัยวัฒนกุล ผู้กำกับกองถ่ายแล้วนะครับ คนต่อไปนะครับแบงค์ลบหน่อยแบงค์ลบหน่อย เอ่อชื่อนักคลินทร์ชาววันกลางครับชื่อเล่นชื่อป๊อปนะครับป๊อปปี้คนนี้ฮอตมากในห้อง คนนี้ครับ อินทัศน์มุสิกะธานีคนนี้เขาหล่อครับเขาไม่เปิดเผยหน้าตัวเอง
กดหยุดแล้ว ก็เริ่มได้ใหม่
คนต่อไปนะครับ นายสุทัศน์หนูชูเชื้อ ยอดคนนี้เด็ดจริง
คนสุดท้ายนะฮะธนภัทรอุทาครับคนนี้หญิงเยอะครับวันวัน
เอาแต่หม้อครับ
เบียร์
คุยโทรศัพท์หลังหม้อชิบหายเลยครับ
ครับครับครับ
ตอนนั้นร่วมคบผู้หญิงเป็นสิบ